อืม
ค่ะ ก็ต่อไปพอดีมีคำถามเข้ามานะคะ เป็นคำถามสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องปณิธานของพระวีระมหาเทพนะคะ ที่หลวงพ่อทำไว้ด้านหน้าค่ะที่ที่
วีระมหาเทพเนี่ย ท่านเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนุ่งสมัย วรเชษฐ์หรืออะไรเนี่ย กรุงศรีอยุธยาแต่เชื้อสายของท่านก็มาตกอยู่ที่ พระเจ้าบรมโกศ นะเชื้อสายของพระ มหาวีระเทพ มหาเทพเนี่ยท่านเป็นลูกกษัตริย์เหมือนกัน นะเป็นลูกกษัตริย์แต่เป็นลูกเมียน้อยแต่การกล่าวขานนั้น ไม่มีประวัติ ประวัติแค่พูดกันมีการกล่าวกล่าวเล่าอ้างกันมา แต่ที่ที่อาตมาหล่อคือฝัน ว่ามีผู้ชายนุ่งกระเบนนุ่งกระเบนลายดอก ใส่เสื้อ ไม่ได้ใส่เสื้อในฝันลายดอก เหมือนลายดอกพิกุลสีแดงออกแดงๆชมพูเรื่อยๆว่าขอให้สร้างพระองค์นี้หน่อยเออเนี่ยพระมหาเทพองค์นี้ ท่านมีบุญคุณต่อประเทศชาติ โดยที่พระเจ้าบุเรงนอง นำชื่อ นำชื่อท่านเอาไปขึ้นยอดเจดีย์เสวตกอง บอกว่า ถ้าพม่ามีคนอย่างมหาเทพ เป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่รักชาติรัก แผ่นดิน ประเทศไทยคงไม่ ไม่เสียกรุง นะ พระมหาเทพเป็นท่านเก่ง มาเข้าฝันแล้วก็ท่าน มาบอกวิชาอย่าง คือให้เขียนยันเทาะ ยันเทาะท่านเขียนไว้นะเนี่ยเอาไว้เพื่อ ช่วยเหลือลูกหลาน นะที่มันเกิดมาในชาติปัจจุบัน มาเขียนให้มันแล้วมันก็จะรู้ว่า ยันเทาะนี่คือยันอะไร ท่านก็เขียนให้ดูแต่ลายมือท่านสวยมากคนโบราณ เขียนกระดานเขาเรียกกระดานชนวนนะ เขียนแล้วก็บอกว่าการลงยังไงก็บอกคาถา พอลองเอาไปทำดูมันได้เกิดได้มรรคได้ผลก็ หล่อท่านไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ ว่าลูกหลานของท่านได้เกิดในแผ่นดินนี้แล้ว นะ